สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเสาร์มื้อวันที่ 20 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากแม่อุ๊นะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาตัวเลขของแม่อุ๊เขามาเป็นโตตัดเลนนะคะ แม่อุ๊ให้มา612เนาะค่ะเนาะเขามาเป็นโตตัดเลน62นะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้นะคะได้มาแล้วนะคะสำหรับแนวทางต่องวดนะคะ จากแม่อุ๊นะคะ พร้อมกันกับตัววงกลมค่ะ ตัวเลขสีแดงมาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้าลูก
จ้ามาติดตามแนวทางเหมือนเดิมค่ะ คุณแม่มีของอาจารย์ท่านไหนมาฝากในช่วงเย็นวันนี้คะ
วันนี้ก็แม่อุเหรอลูก
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะคุณแม่ ค่ะ
เอาแม่อุเอาเลขวิ่งก่อน
จ้า
แม่อุวิ่งบนคือ6
วิ่งบน6ค่ะ
จ้ะ แล้วก็วิ่งล่าง3
วิ่งล่าง3ค่ะ
จ้ะแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นหน่วยเป็นสิบ เป็นอะไรว่างั้น
จ้า ค่ะ
รู้ว่าแต่มันจะมาบนมาล่างแค่นั้นแหละ
ค่ะคุณแม่
ที่ว่าทำที่ทำได้นะเห็นแม่อูบอก
จ้า
ทำได้แต่ว่ามันไม่แน่ใจถึงกับว่า แต่ยังบอกไม่ได้ว่างั้น
ต้องใกล้ๆก่อนเนาะแม่เนาะ
ใช่ยังบอกไม่ได้ของแม่อุน่ะ
จ้า
จ้ะ แล้วก็เลข3ตัวแม่อุก็765
765ค่ะ
จ้ะ แล้วก็60
60ค่ะ
65
65ค่ะ
60นั่น60บน
จ้า
65บน
ค่ะ
แล้วก็ เน้นไป65นั่นแหละ
จ้า
แล้วก็61บน
61บนค่ะ
จ้ะ ไอ้บนก็มีแค่นี้แหละเอ้ยมันยังมีอีก
จ้า
35ล่างบวกบนนี่อีกแหละ
35ล่างบวกบน
ใช่
ค่ะ
แล้วก็36ล่าง
36ล่างค่ะ
จ้ะ33ล่าง
33ล่างค่ะ
จ้ะของแม่อุก็มีแค่นี้แหละ
อืม
คือว่าให้แกคัดเอา อย่างนี้เลย เพราะว่าแกบอกว่าจะคัดให้แข็งแข็งแกพูดไปอย่างนี้
ค่ะ
แกบอกจะคัดให้แก่นแก่นโลดว่างั้น
ค่ะ
แกก็พูดเป็นอีสานนั่นแหละไม่รู้น่ะ
ค่ะ ค่ะ
แกบอกแกจะคัดให้แต่
อืมจะคัดให้แข็งแข็ง
ใช่แต่เลขไอ้บนน่ะ ไอ้เลขไอ้วิ่งน่ะ มันไม่รู้ว่าจะหน่วยหรือจะสิบ ทั้งบนทั้งล่างน่ะ
จ้า
มันต้อง ดูคำนวณดูอีกก่อน ไม่รู้อะไรมันจะชนอะไรว่างั้นแกว่าอย่างนี้นะ
จ้า
แม่ก็เลยบอกว่าไอ้เลขดับไม่ต้องพูดถึงเด้อแม่ว่า
ค่ะ
แม่แกก็บอกแกไม่มีเลขดับหรอกว่างั้น
<laughs> อืม ค่ะ
เพื่อนแม่มองหน้าแม่ แม่เขาไม่มีเลขดับหรอกแม่บอกเลขไม่อยากได้แต่เลขดับเด้อแม่ว่าอย่างนี้
<laughs> ค่ะ
ดับแล้วก็มาทุกนั่นก็ซื้อแม่เลขดับเป็นไรแม่ว่า
จ้า
ซื้อเลขดับจะถูก แบบเซียนราชสีมาแม่ก็ไม่ได้ไปใกล้หรอกเพราะว่าเขาก็ถูกตามเขาเนี่ยแหละ
อ๋อ
เลขปลดหนี้อะไรเขาก็เข้า แต่เวลาเราเอามันแม่
อืม
มันเข้ามั่งไม่เข้ามั่งแม่ก็เลยไม่ได้ ไปใกล้
ค่ะแล้ว
พ่อปู่ยังไม่ได้ไปเลยทิศมั่นยังไม่ไปทิศมั่นก็ยังคาคออยู่ทิศมั่นก็เข้าอยู่ช่วงนั้น
อืม แนวทางก็เยอะแล้วนะแม่เนาะ
เออ
โอ้แนวทางเยอะนะ
นั่นแหละ
ไม่รู้จะไปตามใครดีมันเยอะมาก
ใช่มันเยอะมันรู้จะตามใครดี
มีแต่เจ้าทุกแม่นๆทั้งนั้นน่ะเนาะมีแต่เซียนๆทั้งนั้น
ใช่มีแต่ นั่นแหละเพื่อนแม่มันก็หาแต่อย่างนั้นนี่แหละ
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันจะต้องไอ้นั่นไงจะต้องหามาซื้อเอง
ยอมรับเลยเนาะเพื่อนแม่นี่รู้จักเยอะนะแม่
นั่นแหละเป็นธุรกิจของมันเอง
เป็นธุรกิจค่ะ
ใช่เป็นธุรกิจทุกวันวันวันหนึ่งมันไม่ทำอะไรดอก
ค่ะ
มันออกแต่ข้างนอก
โอ้ดีแฟนแกก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะแม่
เออแกเออแฟนแกไม่ว่าตามสบายแก่แล้ว
อืม
ตามสบายลูกเต้าก็ไม่ว่าเงินทองก็ไม่ได้เดือดร้อนอ่ะ
แล้ว โอ้ เพราะว่า 15วันนี้แกก็ได้
ไม่ได้ทำอะไรให้เดือดร้อน
เยอะแล้วนะ15วันเนี่ยงวด15 วัน
ใช่อันนั้นก็
ได้เป็นหลายๆแสนเลยนะโอ้ก็คุ้มอยู่นะแม่
ธุรกิจ ธุรกิจแกมีหัวด้วยคือว่าไปทางนี้ไม่ได้ก็ไปทางนั้น ตอนสองตัวไม่ดีมันอั้นเยอะไปทางเลขวิ่ง
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่งั้นก็ไปทางลอตเตอรี่เนี่ยลอตเตอรี่มันไม่อั้นเดี๋ยวลูก
ค่ะ ค่ะ
ลอตเตอรี่เผลอๆก็ได้รางวัลใหญ่รางวัลดี
เออ
ไอ้ไปซื้อเลขสองตัวสามตัวบนน่ะอั้นก็ได้ครึ่งเดียว
อืม
นั่นแหละมันก็เลยเปลี่ยนใหม่มันใช้หัวสมองมันเองนั่นแหละ
ค่ะ
ที่ทำน่ะ
โอ้วิ่งนี่ได้วิ่งนี่ได้เงินนะหนูว่าเนาะ
เออคุณ ใช่วิ่งก็ได้เงินไอ้เราก็เห็นของมันเลย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามันโกหกเราเมื่อไหร่
อืมก็ได้ดูด้วยกันอยู่ตลอดนะ
แม่ เออแม่ก็เห็นของมันเลยแล้วแม่ก็มาเล่าแอปที่เฉยมันก็ไม่ได้บอกแม่เล่าหรอกแต่แม่เล่าเอง
ค่ะ จ้ะ อืม ค่ะ
เออแล้วมันไม่ได้มาเปิดโทรศัพท์ดูไม่มีเวลาดอก
ไม่มีเวลาหรอกคือตื่นเช้ามานี่ก็ไปแล้วเนาะแม่
เออ ตื่นเช้ามาก็ไปไอ้ทหารก็ไม่ต้องทำงานดอก พลขับให้มันรับทั้งเงินหลวงรับทั้งเงินมัน
<laughs> ค่ะ จ้ะ ค่ะ
<laughs> มันก็เลยสบายไป
ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
แต่คนที่ไปกับมันมีแต่คนมันยังบอกเลยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเนาะไปกับมันมันก็ให้ค่าจ้างอะเนาะ
จ้ะ
ให้เงินให้อะไรเลี้ยงเขาทุกอย่างมันบอกมีแม่คนเดียวนี่แหละ ไม่เห็นแก่ได้
อืม
ไม่เห็นไม่อยากเอาว่างั้น
ค่ะ
นอกจากจะจ้างหรือจะอะไรจริงๆจะเอาอะไรเงี้ย
จ้ะ
แต่ว่า ถ้าธรรมดาเห็นมันถูกเยอะๆนี่แม่ก็ไม่ขอ
ค่ะ
ไม่ขอมันให้แม่แต่แม่ก็ไม่เอามันก็รู้มันรู้นิสัยแม่อยู่
อืม
แม่ก็บอกว่าแม่นั่นก็มันก็พอมีพออยู่ไม่รู้จะไปทำไมเยอะแยะลูกเต้าเขาก็มีงานมีการทำเขาก็หาเงินได้ดี
ค่ะ
ไม่เห็น ไม่ต้องเดือดร้อนเอาไปไหนหรอก ทำบุญทำทานก็ได้ทำอยู่แม่ว่างี้
จ้ะ
ก็มันก็ไม่มีอะไรกัน
อืม
ก็หาหวยก็ไปอย่างนี้แหละแม่ก็ไป
ค่ะ
หากับมันแม่ก็หวังเผื่อให้แอดไปอย่างเงี้ย
จ้ะแม่
เห็นแอดหาหวยอยู่แม่ก็เลยหาช่วยไปอย่างนั้นแหละ
ค่ะ ค่ะคุณแม่
แต่จะถูกไม่ถูกแม่ ก็ไม่การันตีว่าถูกไม่ถูก
ค่ะ
เพราะบางทีแม่ก็ไม่ค่อยเชื่อว่ามันจะออกมันจะถูกนะ
อืม
ก็เหมือนไอ้30นั่นแหละเขาจะตัดออกแม่บอกตัดเลยตัดไปโลดแม่
<laughs> ก็เราไม่รู้นะว่ามันจะออกนะแม่
แม่บอกตัดไปโลดมันจะได้ไม่หลายตัวเปลี่ยนเอาตัวอื่นใส่แม่ว่า
ค่ะ
ตัวที่ยังไม่ออกก็มีมันเนี่ยโอ้เห็นไหมอีแม่ตัดเก่งเหมือนกัน
เออ
เพื่อนแม่ว่า
ค่ะ
แม่ว่าให้แม่อยู่ว่า
ค่ะ
แม่ตัดเก่งว่างั้น
อืม ไปอย่างนั้นก็ต่างมีเพื่อนนะแม่เนาะมีเพื่อนพูดคุยเนาะ
เขาจะใส่ แต่นั่นแหละ แต่
จ้ะ
ก็ไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าแม่จะไปตามใจแม่ไม่ได้หรอกต้องไปตามใจเขา
ค่ะ
เพราะเขาน่ะมันคนหา
จ้ะ
เขาหามาซื้อเองเขาไม่ได้เขาต้องเสี่ยงการ หาน่ะ
จ้ะ
ต้องหามาซื้อเอง แต่แม่ก็พอดีก็หามาให้แอดด้วยอย่างเงี้ย
เสี่ยงแล้วเพื่อนคุณแม่ก็ไม่ได้ขาดทุนทุกงวดไม่ได้ขาดทุนสักงวดเลยนะได้กำไรเยอะด้วยเนาะ
ใช่ไม่ขาดได้กำไรเยอะด้วยมันกล้าลงทุนเยอะน่ะ
อืม กล้าลงทุนแล้วเขาเวลาออกนี่เขาก็คือแฟร์ๆเลยนะเพื่อนคุณแม่นี่
ใช่
ค่ะ
ใช่
จ้ะ
ก็ออกแล้วเขาก็ไปให้คนที่ถูกคนที่นะคนไม่ถูกเขาก็ให้
อืมจ้ะ
ยังไม่เข้าเลยก็500แบบปลอบใจกันไปแล้วเขาก็หามาให้มันอีกคือเก่าแล้วก็ถูก
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ
จ้ะก็สนับสนุนกันไปนะแม่
ใช่
จ้ะ
อันนี้มันก็เอาเลขวิ่งพวกแม่อุเอาไว้ก่อนแล้วไว้ดูเคยมันชนกับเจ้าอื่นไหมน่ะ
จ้ะ
มันจะชนของแม่เก้าไหมชนของใครไหมอย่างเงี้ย
จ้ะ
แล้วก็ต้องปรึกษาอาจารย์อีกทีหนึ่งว่า
อืม
มันจะมาไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะมาล่างหรือมาบนไหมอย่างนี้ ก็ต้องปรึกษาอีกทีมันถึงจะเอาไง
จ้ะแม่
ก็ดูมันถูก2 งวดแล้วเนี่ย
ใช่เลขวิ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ โอ้ยดีใจกับเพื่อนอยู่จ้ะ
มันยังพูดเลยว่า จ้ะมันยังพูดกับแม่ว่ากูเชื่ออาจารย์กูเลยรอดถ้ากูไม่เชื่อกูตาย
เพราะว่าตอนแรกอ่ะที่เพื่อนคุณแม่พูดอ่ะตอนนั้นเพื่อนบอกว่าจะเอาห้าล่าง
ใช่นั่นแหละ
โอ้ทีนี้อาจารย์เลยโทรมาบอก
ให้ไอ้ลูกศิษย์
ให้เปลี่ยนเป็นห้าบน
ใช่เปลี่ยนไปเป็นบนฟ้าบอกว่าล่างดูแล้วมันจะไม่มาห้าน่ะ
อือหือแต่ว่าอาจารย์ก็สุดยอดเหมือนกันนะแม่
ตัวอื่น จ้ะถ้า
อืม
มันจะมาได้ก็มาบน แต่ก็บอกไม่ได้ว่ามันจะมาหลักไหนมันว่าอย่างนี้
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
แต่ขอให้เอาหลักบนนะว่างั้นถ้ายังไม่ได้วิ่งน่ะ
จ้ะ
เพื่อนแม่โอ้ถ้าวิ่งบนมันได้น้อยวิ่งแม่มเลย200,000ว่างั้น
อืม
นั่นแหละมันก็เลยถูก
ค่ะ อืม จ้ะ
คนมันจะถูกเนาะ
ใช่มีดวงทางนี้ด้วยแหละ
จะ ลอตเตอรี่อีกจะไปซื้อ6ก็จะไปหาซื้อทั่วไปเนี่ย62ก็จะซื้อแต่62มันได้เสือกได้เยอะอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ไปพ่วงไอ้066อีกไอ้ที่มายัดเยียดน่ะ
อืม
ที่ว่าพวก
ที่ขายไม่ที่เขาขายไม่หมด
ลอตเตอรี่ สะพายมัน
อืมจ้ะ
ขายไม่หมดมายัดเยียดให้มาก็มึงก็คิดว่าทำบุญทำทานไปกับเขาไม่ถูกก็ช่างมัน
อืม
มันก็คิดว่าอย่างเงี้ยก็เสือกเข้าเลย
อืมค่ะแม่
นั่นแหละที่แรกเขาจะมาขายให้แม่น่ะแม่บอกว่าแม่ไม่ซื้อนู่นคุณนายเดินข้างหน้านู่นแม่ว่าอย่างนี้
ค่ะ
เขาก็เลยไป ขอให้ซื้อนั่นแหละ
จ้ะ
แล้วมันก็ซื้อก็หมดแหละแต่ ปรากฏว่า ไปที่แผงไม่ค่อยมีเลยทีเนี้ยเพราะว่า
จ้ะ
มันมัวแต่ซื้อกับพวกนี้คนอื่นเขาก็ซื้อหมดนะเนาะเพราะว่าคนอื่นเขาวันสุดท้ายเนาะเขาก็ต้องเอาแหละ
จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรเขาก็เอาไว้ จึงไปหาไม่เจอเขาก็ต้องเอาไว้นั่นแหละ
จ้ะ อืม
กันปรากฏว่าตัวผิดไม่ค่อยได้หรอกตัวถูกได้เยอะอยู่
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าไอ้พวกที่ซื้อมาก่อนๆแล้วก็ตรวจแล้วไม่
อืม
มีสามตัวหน้าไม่มีสามตัวหลัง
จ้ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
มีแต่ เลขไอ้ คือมันยังไม่ได้ตรวจดีนะลูกมันแค่ตรวจเอาคร่าวๆเอาเลขสามตัวหน้าสามตัวหลังสองตัวแล้วก็ตัวบนอย่างเงี้ย
อืม อืมยังไม่ได้ตรวจว่ารางวัลที่
ที่เอาเป็นเนี้ยรางวัลที่เท่าไหร่อะไรยังไม่ตรวจ
ห้าที่สามที่สี่ที่สองยังไม่ได้ตรวจ
จ้ะมันบอกของตายอยู่กับมันไม่ไปไหนดอกมันว่าอย่างนี้
อืมค่ะ
ว่างๆตรวจวันไหนก็ตรวจนะเนาะ
ค่ะ จ้ะ
แม่ก็บอกแล้วแต่เถอะว่างั้น
ค่ะ
ขี้เกียจไปดูคนรวยแบบนั้น
<laughs> ค่ะคุณแม่จ้ะ
อืม
นะคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วแม่เนาะของแม่อูเนาะ
จ้าจ้าของแม่อุแค่นี้แหละลูก
จ้ะจ้ะ เอาขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ
จ้าจ้า
จ้าจ้าคุณแม่คะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
จ้าสวัสดีลูก
จ้าให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆค่ะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งสองท่านค่ะ
จ้าจ้า
จ้าคุณแม่คะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีลูก
จ้า สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขนะคะเลขแม่อุ๊นะคะงวดที่ผ่านมานี่ตัวเลขของแม่อุ๊เขามาเป็นตัวตัดเลนนะคะ612เขามาเป็น62นะคะพ่อแม่พี่น้องเด้องวดนี้นะคะแม่อุ๊เราก็ให้มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลข แนวทางเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขของแม่อุ๊นะคะ สำหรับตัวเลขชุดบนค่ะวิ่งบน6นะคะตัวเลขจับคู่กับมี7 6 5 6 0 6 5กับ61นะคะชุดบนเนี่ยแม่อุ๊แล้ววงกลมอยู่ที่ตัวเลข6 5เนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขล่างค่ะวิ่งล่าง3นะคะวิ่งล่าง3ตัวเลขมี2คู่ค่ะ3 6กับ33นะคะ บัดนี้นะคะบนบวกล่างเนี่ยค่ะมีตัวหนึ่งคือ3หาได้พี่น้องเด้อสามารถไปบนก็ได้ไปล่างก็ได้นะคะแม่อุ๊เราก็เลยแยกให้นะคะเป็น3หานะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคหมันหมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากคุณแม่โคราชค่ะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากแม่อุ๊พร้อมด้วยค่ะเด้อสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขนะคะเลขแม่อุ๊นะคะงวดที่ผ่านมานี่ตัวเลขของแม่อุ๊เขามาเป็นตัวตัดเลนนะคะ612เขามาเป็น62นะคะพ่อแม่พี่น้องเด้องวดนี้นะคะแม่อุ๊เราก็ให้มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลข แนวทางเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขของแม่อุ๊นะคะ สำหรับตัวเลขชุดบนค่ะวิ่งบน6นะคะตัวเลขจับคู่กับมี7 6 5 6 0 6 5กับ61นะคะชุดบนเนี่ยแม่อุ๊แล้ววงกลมอยู่ที่ตัวเลข6 5เนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขล่างค่ะวิ่งล่าง3นะคะวิ่งล่าง3ตัวเลขมี2คู่ค่ะ3 6กับ33นะคะ บัดนี้นะคะบนบวกล่างเนี่ยค่ะมีตัวหนึ่งคือ 35เด้อพี่น้องเด้อ สามารถไปบนก็ได้ไปล่างก็ได้นะคะแม่อุ๊เราก็เลยแยกให้นะคะเป็น35นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงเฮงปังปังนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากคุณแม่โคราชค่ะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากแม่อุ๊พร้อมด้วยค่ะเด้อสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ